ค่ะหัวข้อต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันที่การนำเข้าข้อมูลแผนที่ในรูปแบบอื่นนะคะ เช่นรูปแบบ csv นะคะ ไฟล์ในรูปแบบ csv ก็คือเป็นการนำเข้าค่าพิกัดที่อยู่ในรูปแบบของ csv ไฟล์นะคะ ซึ่งก็คือไฟล์ในตาราง Excel นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูไฟล์ใน Excel ของเราก่อนนะคะ เมื่อเปิดเข้ามานะคะ ก็จะเจอไฟล์ Excel ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องทำการเซฟไฟล์ Excel ของเรานะคะ ให้มีนามสกุลเป็น .csv ก่อนนะคะ โดยการไปที่แฟ้มบันทึกเป็นนะคะ tourist หนึ่ง ตรงนี้เปลี่ยนนามสกุลนะคะ ให้เป็น csv วงเล็บ comma delimited เสร็จแล้วก็กดบันทึกไปนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะได้ไฟล์ csv นะคะ ตัวนี้นะคะมาหนึ่งไฟล์นะคะ ทีนี้เรามาดูกันที่ตัวโปรแกรม การเปิดไฟล์ csv นะคะ ก็คือจะใช้ตัวนี้นะคะคำสั่งเพิ่มชั้นข้อมูลจากไฟล์ text นะคะ กดตรงนี้เราก็ไปเบาหาชื่อไฟล์ตรงนี้นะคะ csv กด open ทีนี้ระบบจะถามการเข้ารหัสตรงนี้เป็นภาษาต่างดาวนะคะ เราจะเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยนะคะ การเข้ารหัสเป็น System นะคะ เสร็จแล้วไฟล์ Format ก็เป็น csv นะคะ Geometry ก็ให้เป็น Point Coordinate นะคะ ค่าพิกัด x ตรงนี้น่าจะเป็น ดี จี วาย นะคะสำหรับการใส่ค่าพิกัดช่องนี้นะคะ ไม่อันนี้แล้วแต่ท่านนะคะ ว่าท่านจัดเก็บค่าพิกัด x ค่าพิกัด y ไว้ใน field ไหนของตารางนะคะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ ระบบจะถามว่าท่านจะให้ค่าพิกัด แก่ไฟล์ที่จะนำเข้าไปรูปแบบใดนะคะ ในการสอนนี้จะเลือกเป็น สี่สามสองหก หรือระบบพิกัดภูมิศาสตร์นะคะ กดโอเค เราก็จะได้ไฟล์ที่นำเข้าในรูปแบบ Excel ไฟล์เข้ามาในอยู่ในรูปของโปรแกรม qgis แล้วนะคะ